มีเรื่องอยากจะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับให้กับ ทางสสนครมาฉิมนะครับรอง หัวหน้าพรรค เพื่อไทยนะครับ ก็ ท่านได้เขียนหนังสือนะครับแล้วก็จำได้ว่าท่านเคยปรารภกับผมว่า นะครับต้องการที่จะนะ ทำประโยชน์ช่วยเหลือขบวนการต่อสู้นะครับท่านเขียนหนังสือขึ้นมาแล้วก็จัดพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะวัตถุประสงค์ก็เพื่ออยากจะช่วยเหลือ นะครับนักสู้นักเรียนนักศึกษาปัญญาชนฝ่ายประชาธิปไตยครับ หนังสือนะครับก็สงครามสองระบอบนะครับคือประชาธิปไตยกับเผด็จการความจริง ที่ทุกคนต้องได้อ่านนะครับ มีการเปิดจำหน่ายมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่เข้าใจว่าหนังสือยังเหลืออยู่ นะครับก็นะพี่น้องที่พอจะช่วยเหลือได้นะครับอันนี้ก็ นะในช่วงนี้น้องๆนักศึกษากำลังขับเคลื่อนพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะน้องๆก็ยังต้องการ ที่จะนะขับเคลื่อนกันอยู่นะต้องมีแรงนะครับหลายอย่างเนี่ย การดำเนินการเนี่ยแล้วก็ทางสสนครมาฉิมท่านก็ได้ปรารณาตัวเองแล้วว่าเรื่องนี้นะครับ จะสนับสนุนนะครับ ก็เข้าใจว่าหนังสือน่าจะเหลืออยู่ไม่น้อยเลยนะ ก็ฝากนะครับพี่น้องลองพิจารณาดูนะครับถ้าจะช่วยนะถ้าไม่มีตังค์ซื้อก็ช่วยแชร์ก็ได้นะครับส่งกันต่อๆไป นะถือว่าเป็นการช่วยเหลือกระบวนการประชาธิปไตยเราผมก็รับปากนะครับ ทีมงานที่เขาทำกันไว้เนี่ย แล้วก็ได้นะเผยแพร่ไปทาง Facebook บ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่า ก็อยากจะนำเสนอย้ำอีกทีหนึ่งณที่นี้นะครับฝากพี่น้องได้ช่วยกันดูด้วยกันแล้วกันนะครับสั้นๆนะครับ